ครับสวัสดีครับ ผมครูเบิ้มเติมศิลป์นะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านกิ่วเนาะตรงกับวันอะไรครับวันนี้ วันเด็กแห่งชาติ นะครับตรงกับวันที่ 11 มกราคม 2568 นะครับ <laughs> วันนี้จะพาเด็กๆวาดภาพระบายสี ครูเบิ้มขอแปลงร่างเป็นเด็กแต่เป็นเด็กโข่งนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เลือก เอาภาพไประบายสีกันนะครับใครต้องการภาพไหนก็นำไประบายสีได้นะครับ เดี๋ยวให้เลือก วาดไปด้วยวาดไปด้วยเดี๋ยวจะลำไม่ค่อยเป็นกลอนหรอกแต่ให้อดทนฟัง
ได้เลยครับ
นะครับ
อ้าวต้องหนี
สวัสดีนักเรียนทั้งหลาย มื้อนี้ครูเบิ่มเติมศิลป์ดีใจ แปลงร่างเป็นนักเรียน แต่เป็นนักเรียนโคง แล้วก็จะมาเป่าแคนตัวโกง ดูนักเรียนบ้านเกี่ยวดงมะไฟ อำเภอนาพู่ <laughs> ตำบลนาพู่ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ครับวันนี้นะครับโครงการสัญจรสอนศิลป์วาดแผ่นดินไทยนะครับโดยครูเบิ่มเติมศิลป์แล้วก็ครูนวพรนะครับเราเดินทางมาที่ บ้านกิ่วนะครับตำบลนาพู่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีน้องๆได้ระบายสีกันอย่างสวยงามเลยครับสนุกไหมครับ ถ้าสนุกเรามานับ1 2 3แล้วเราเย่นะครับ1 2 3 เย้ ครับสำหรับวันนี้นะครับโครงการสัญจรสอนศิลป์วาดแผ่นดินไทยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณป้าปานีวสุตมรัตน์นะครับที่ให้การสนับสนุนตลอดมาเลยนะครับก็เดี๋ยวจะให้พวกเรากราบขอบพระคุณพร้อมกันครับ1 2 3กราบขอบพระคุณครับ ครับ มีกระเป๋าไม่เอาใช่ไหม
คนละใบ ไอ้เป่ากระเป๋า
น้องเอาอะไรครับ
ไม่เอาคนละใบ